มีอะไรอยากจะฝากบอกลุงไหมครับ
ไม่ยอมออกก็ออกไปเถอะไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้แรงเกินแรงเกินไปละไปละผมไปร้องไห้ดีกว่า
ไหนดิ
โบจะสวย
อะไรอะไรอะไรเด็กข้างไข่วชิราลงกรณ์เหรอ
เลยว่า
อ๋อด่าทำไมครับด่าทำไมทำไมพูดอย่างนี้
เอาทำไมหรอไม่พอใจก็นั้นเลยจะเรียกลูกพี่มาต่อย
ไปเราต้อง
อ๋อ
ได้นะ
แล้วทำไมคุณถึงพูดอย่างนี้ผมร้องไห้นะ
ไป
มันเป็นอย่างนี
จะร้องไม่ดีผมไม่ได้ห้าม
้ แป๊บนะ
ลากิน
แล้วนี่เอารูปควายมาติดเสื้อไหมครับ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวคุณ
อ๋อจริงครับจริงครับอันนี้จริงแต่ผมว่าคนที่ใส่ชุดเนี่ยน่าจะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เออเบื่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 อ
คนไม่ทำห่ำอะไรนะครับผม ไม่เฟี้ยวเฟี้ยว
อะไรอันนี้คุณแต่งตัวเป็นอะไรนะครับ
อะไรครับแต่งตัวเป็นตัวแทนยมทูตครับผม
อ๋อมารับตัวพ่อหลวงหรือเปล่าเนี่ย
คุโรสกิอิชิโกะ ไอตัวประกอบหัวส้มเรียกอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยว่าเกินพระเอกไม่ใช่เหรอครับ
จริงกูเป็นแค่ตัวประกอบ
ถึงจะเป็นตัวประกอบแต่ก็หล่อเหมือนกันนะเฮ้ย
สวัสดีครับ
ทำอะไรเหรอครับ
กำลังจะตากผ้าครับ
สนใจไปยืนสรรเสริญที่โรงหนังไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เวลาคุณไปดูหนังนี่คุณชอบยืนหรือชอบนั่งครับ
นั่งค่ะ
อ้าวทำไมคุณไม่ยืนนะครับ
เพราะว่า พ่อไม่อยากยืนค่ะมันเมื่อย
อ้าวโอ้แล้วคุณรักประเทศไทยไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่รักเลย
เฮ้ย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 โอ้ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ แล้วบ้านคุณมีเสื้อเหลืองไหมครับ
มีค่ะ
เฮ้ย แสดงว่าคุณก็รักพ่อสิครับ
ตอนเด็กอะนะเคยรักอยู่
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่รักแล้วครับ
เพราะว่า ผู้นำประเทศเป็นโง่
เฮ้ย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 ว่าเกินว่าเกินผมโกรธคุณนะ
ตกไปไหม
เดี๋ยวผมกระโดดถีบคุณลงน้ำได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ รุนแรง
มีอะไรอยากจะฝากบอกลุงไหมครับ
ไม่ยอมออกก็ออกไปเถอะไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้แรงเกินแรงเกินไปละไปละผมไปร้องไห้ดีกว่า
โอ้ยใจเย็น
เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศ number one ในเรื่องการก๊อปใช่ไหมครับจริงใช่ไหมครับ
ใช่เออประเทศไทยมาก
ก๊อปอะไรอ่ะ
ที่แบบ ไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยเจ้าเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยประเทศไทยเจ้า
อ้าวแล้ว
เสียงเริ่มเปลี่ยนละ
ขายยา
ก๊อปอะไรครับหมายถึงตีก๊อปอะไรครับประเทศไทยตีเก่งเหรอครับ
อ๋อก๊อปปี้ครับผมแบบว่าเอาจากเอาของประเทศอื่นมา
อ๋อ ลามกพูดคำว่าปี้ลามกพูดคำว่าปี้ผมสั่งแบนคุณแน่
ก๊อปปี้ โอ้โห ก็สมอย่างที่แบบสลิ่มเขาพูดกันนี่หว่ามันมักจะแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่สลิ่มอ่ะเอ้ยหยอกหยอกหยอก
เอ้ยว่าเกินว่าผมแรงเกิน
จบ
หยอก
โอ้เดี๋ยว
จบ
ผมกระโดดน้ำตายเลยล่ะ
คือบอกปีก็มีกำลังงุ้นอย่างนี้
หา
ใครว่า
นายคือตัวอะไรอ่ะตัวขาวๆอ่ะ
สาลิ่มครับ
ผีครับผีแกปเปอร์ครับ
ผีเหรอ เฮ้ยนายไอยมทูตไอยมทูตเจอผีแล้วเนี่ยผีวิญญาณเนี่ยฮอนโลเนี่ยตัวขาวอ่ะ
เขาไม่ใช่ฮอนโลผมเขาไม่มี
ผีที่เขาบอกว่าเขาเป็น
เขาไม่มีจิตสังหารเลยผม
เขาบอกว่าเขาเป็นผีแกสเปอร์เมื่อกี้เขาบอกเอง
อ๋อเขาไม่มีจิตสังหารนะผมฆ่าเขาไม่ได้ผมมีหน้าที่ฆ่าฮอนโลผมเขาไม่ใช่ฮอนโล
ก็ไปฆ่าดี
และอย่างกูฆ่าได้ไม่ได้ไม่มีดาบ ดาบที่เอามานี่คือตกแต่งเอาไว้นะหยิบออกมาไม่ได้
เอาออกมาทำไมเนี่ย
ได้ตังค์ด้วยนะ
เฮ้ยสลิ่มเหรอครับเนี่ย
อะไรครับ
เจอพวกเลยผมก็สลิ่มกันครับพี่
ตัวเหลืองมาเชียวนะครับ
ก็สลิ่มครับผมรักพ่อหลวงรอ10ผมรักมากเลยพี่
สลิ่มหรือ
ไอเชื่อโอโคตรรักเลย
เฮ้ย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 พูดไรพูดไรให้พูด
โอริโอผมโคตรชอบเลยพี่แม่งอร่อยดี
อ๋อ
มาอร่อยมาอร่อยมาอร่อย
พอกึ่มๆมันเนาะใช่ไหมพี่ชาย
กึ่มสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับตัวเหลือง
เฮ้ยเป็นสลิ่มเหรอ
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นคนดี
ไปไกลอยู่เลยนะเป็นสลิ่ม
อ้าว
ไป
ทำไมครับทำไมครับทำไม
เป็นที่อะไร
ไปไกลพี่เลยสามเก็บเลยขยะ
มึงไงเหี้ย
เป็นทำไมครับเป็นทำไมครับ
ไปดิไปดิควายเหี้ย
ไม่ได้
ติดมือ
โอ้ยใจเย็นครับพูดทีละคนครับพูดทีละคนครับฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยครับคนไหนเนี่ยคนไหนหญิงครับ
นี่พี่เป็ดครับโกโกวาโกโกวา
โกโกวา
ทำไมพี่ตัวสูงจังอะครับทำไมพี่ตัวสูงจัง
เราตีพ่อแม่เยอะแล้วเราก็ทำบุญมาเยอะด้วย
อ้าว ทำบุญเยอะตีพ่อแม่เยอะก็เลยสูง
ใช่ใช่ใช่
พี่ไม่รักชาติหรือเปล่าเนี่ยก็เลยตัวสูง
ใช่
อ๋อแสดงว่าผมต้องไม่รักชาติใช่ไหมครับถึงผมจะตัวสูงแล้วพี่อะ
ใช่ใช่ใช่ได้ต้องลองดู
ว้าวว้าว
นายต้องด่านายต้องด่านายกประเทศเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอะำไม
ท
เพราะว่านายจะได้ตัวสูงเพื่อนนายอาจจะตัวสูงกว่าเราก็ได้นะ
อ๋อ เฮ้ย
เจลลี่เปิดไมค์มาคุยกันเลย
สลิมบูด
สลิม
อุ้ยแรงเกินโดเรมอนโนบิตะโดนแกล้ง
อ๋อเอ้ยอย่าแกล้งโนบิตะผมนะครับเดี๋ยวก็โดนผมร้องเพลงโดเรมอนให้ฟังหรอก
โดเรมอนโดเรมอนไอคนใส่ชุดบิกินี่มันแกล้งโดเรมอน
ได้เลยเดี๋ยวเจอดิวโดอัดปากเดี๋ยวเจอดิวโดยัดปากนะของพิเศษโดเรมอนเอง
ไหนโดเรมอนขอของพิเศษหน่อย
ทำไมกูรู้สึกกูชอบตัวละครตัวนี้วะแม่ง เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โกเกินโอ้โห โอ้ยโอ้ย
บอกเลยว่าโคตรแซ่บ
โอ้แค่เอาปากการังไปใส่ตรงนั้นเนี่ย
เราแพ้พราวนะเราแพ้พราว หนูไม่ชอบแล้วหรอหนู
โอ้ยเอาเลยเอาเลยผมให้ครับผมให้จัดการกันเลยนะครับ <laughs>
เขาชอบ